เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจรัสธำรงที่ปรึกษาพิเศษ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตร. เรื่องของเรื่องเมื่อวานนะก็เพราะว่าในพื้นที่มันอื้ออึงกันมาก
คนไม่เชื่อ
สังคม ในภาพรวมเริ่มตั้งคำถาม
กลัวจะเป็นมวยล้มอ่ะพูดง่ายๆ
จะล้มไม่ล้มคดีสจ.ก
กลัวจะเป็นมวยล้มไงเขาดักทางไว้
ดังนั้นส่วนกลางตัดสินใจส่งระดับที่ปรึกษาพิเศษตร.เทียบเท่ารองผบ.
ลง ใช่ลง รองผบ.ตร.
ตร. นะ
ลงไปดูเหตุไปคุมคดีนี้ด้วยตัวเองถ้าพูดง่ายๆนะคะไปกันที่พลตำรวจเอกธนายุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองธนายุทธครับ
สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับพี่ดนัยและคุณอมรรัตน์ครับผมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับเสียงผมอาจจะไม่ดีผมอยู่บนรถนะฮะพอดีรถเดินทางครับ
ครับ ครับครับ โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ผมเรียกท่านรองผบ.ตร.ก็แล้วกันนะตำแหน่งมันเทียบเท่ารอง
เป็นที่ปรึกษาพิเศษครับท่านครับ
ที่สาม
<laughs> เทียบเท่ารองแล้วท่านรอง
ขอบคุณครับพี่ดนัยฮะ
เดี๋ยวท่านรองธนายุทธครับ
ครับผม
ส่วนกลางตัดสินใจส่งท่านรองลงไปคัดท้ายคดีเองที่สงขลา มันต้องมี something wrong มันต้องมีนัยยะอะไรบางประการที่ทำให้ส่วนกลางเป็นห่วงจึงต้องส่งท่านรองลงไปคัดท้ายเองครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนคุณดนัยและคุณอมรรัตน์และก็พี่น้องตำรวจทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับ
คดีนี้หลังจากเกิดเหตุขึ้นมีออกทางข่าวสื่อมวลชนและรายงานจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับ
ครับ
ท่านพลเอกกิติรัตน์พันเพชรท่านผบ.ตร.และพลเอกธนาชูวงศ์ท่านรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานสืบสวนและสอบสวน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจเหิมเกริมท้าทายอำนาจรัฐเนื่องจากว่ากระทำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งขณะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลควบคุมความสงบในหน่วยเลือกตั้ง
อืม อืม ครับ
สมาชิกท้องถิ่นอยู่นะครับ
อืม อืม
ท่านก็เลย มอบหมายให้ผมนะฮะในฐานะรับผิดชอบพื้นที่ภาค 9ลงไปเร่งรัดติดตามความคืบหน้าในคดีนี้เพื่อจะทำการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะฮะ
ครับ
หลังจากไปแล้วก็ได้มีการประชุมทีมสืบสวนสอบสวนโดยท่านผู้การภาค 9ท่านผู้การสงขลา
ครับ ครับ
ผู้การศูนย์สืบภาค 9และผู้การตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ครับ
เราก็มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งทุกคนและพยานที่เห็นเหตุการณ์
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ได้เร่งรัดศาลออกหมายจับทั้ง7รายตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วที่คุณดนัยเสนอไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็มีการปิดล้อมตรวจค้น
ครับ
ทุกจุดนะครับแล้วก็ทำการจับกุมได้ในเวลาต่อมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมลงไปก็ได้สั่งการว่าได้ขอให้ศาลขอหมายจังหวัดสงขลาขอหมายค้นเพื่อตรวจค้นหาสิ่งของที่มีไว้หรือได้ใช้ในการกระทำผิดหรือมีสิ่งของที่ผิดกฎหมายทั้ง 7จุดนะครับเมื่อวานก็ค้นครบทุกจุดนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นอยู่ในสำนวนการสอบสวน
ครับ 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 ครับ
ซึ่งผมเรียนคุณดนัยและพี่น้องตำรวจทั้งประเทศและก็พี่น้องประชาชนท่านคงเห็นเหตุการณ์ที่เสนอทางสื่อเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บุคคลที่กระทำผิดเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
ซึ่งประชาชนเลือกตั้งมารู้กฎหมายการเลือกตั้งดีนะครับ
ครับ
ท่านยังกระทำผิดลักษณะไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่เคารพซึ่งกฎหมายซึ่งตรงนี้แล้วก็ทำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับซึ่งท่านผบ.
อืม ครับ
ตร.ว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายท่านจึงตัดสินใจส่งผมลงไปเร่งรัดติดตามอำนวยการคดีนี้ครับท่านครับคุณ
ครับ ครับ
คุณดนัยครับผมครับ
ครับครับท่านรองครับ
ครับ
เท่ากับว่าการออกหมายจับ7คนก็ดีการเข้าไปตรวจค้นบ้านของทั้ง7คนก็ดีมันเป็นเรื่องของการ กำชับกำชาสั่งการจากส่วนกลางก็จากท่านรองโดยตรงใช่ไหมครับ
ในส่วนหนึ่งอ่ะคือเราได้สั่งการตลอดอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็ภาค 9คือท่านผู้บัญชาการภาค 9เนี่ยผมได้สั่งการเพิ่มเติมให้ตั้งทีมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนระดับกองบัญชาการเข้าไปดูแล
ครับ ครับ
ไม่ปล่อยให้สภ.เมืองสงขลาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ทราบอยู่ในบางพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องตำรวจก็ได้รู้จักมักคุ้นผมบอกคันรู้จักนะเคยรู้จักแต่กระทำผิดกฎหมายต้องดำเนินการ
ก็สังคม อุปถัมภ์นะรู้จักกันหมดนะ
ครับผมครับเราต้องยอมรับในส่วนหนึ่ง
ครับครับ ด้วยความเคารพครับตัวพงเทพหรือหนึ่งฟรีดอมคดีค้ายาของเขาจบไปแล้วเหรอครับจบอย่างไรครับ
คือขณะนี้เนี่ยผมให้ตรวจสอบโดยละเอียดทุกรายทั้ง7รายว่ามีบุคคลที่มีประวัติอาชญากรรมอะไรบ้างส่วนเรื่องยาเสพติดเนี่ยแบบ
อืม
คดีเขาบอกว่าถึงที่สุดผมก็เลยให้ตรวจสอบว่าคดีถึงชั้นไหนยังไง
อืม
อืม
ดำเนินการผมเมื่อวานผมสั่งผู้บัญชาการภาค 9แล้วก็ทางผู้การศูนย์สืบส่ง เนี่ยจะส่งให้ผมประมาณ 10 โมงวันนี้ทุกคนในประวัติอาชญากรรมครับผมครับเพราะเมื่อวานนี้มีการเร่งรัดในการตรวจค้นเป้าหมายก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับครับสั่งตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอย่างละเอียดของบุคคลทั้ง7 คนเลย
ทั้ง 7รายโดยละเอียดฮะโดยละเอียด
10
โดย
ครับผมครับ
โมงเช้าวันนี้รายงานต้องถึงมือท่านรองนะฮะ
ละเอียด
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอ้อย่างที่หนึ่งฟรีดอมที่เขาพูดกันว่ามีประวัติค้ายาอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคดีไปถึงไหนจบอย่างไร
ใช่ครับใช่ครับผมได้สั่งการแล้วครับเรื่องนี้ครับ
อ๋อครับครับ อีกคนหนึ่งกอล์ฟปิติพลเนี่ย
ครับ
มีความเชื่อมไอเหตุการณ์ครั้งนี้เชื่อมไปถึงกอล์ฟปิติพลด้วยไหมเนี่ย
อยู่ระหว่างการสืบสวนผมเรียนเลยว่าท่านดนัยแล้วก็พี่น้องประชาชนการสอบสวนถ้า พาดพิงหรือมีถึงใครฮะเราท่านผบ.ตร.ได้สั่งการให้ดำเนินการ ทุกรายไม่มีการละเว้น
ครับ
นะครับเพราะขณะนี้เราได้ประสานงานข้อมูลในเชิงลึกกับหน่วยที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยที่เคยเข้าปฏิบัติการและมีข้อมูลเชิงลึกอยู่
อืม
ขณะนี้ทางทีมสืบสวนภาค 9ก็ประสานกับทางสอบสวนกลางและตำรวจไซเบอร์โดยตลอดในข้อมูลต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเราขอเวลาทางทีมสืบสวนสอบสวนของภาค 9ทำงานนิดหนึ่งครับคุณดนัยครับ
ครับ ครับ
อืม
สจ.กอล์ฟ คนก่อเรื่องเป็นลูกชายสส
ครับ
ขณะเดียวกัน ลูกพี่ของเขาก็เป็นสส
ครับ
พ่ออยู่ประชาธิปัตย์ ลูกพี่ของเขาอยู่พรรคกล้าธรรมตำรวจหนักใจไหม
อ๋อผมเรียนยืนยันฮะพี่น้องตำรวจผมทุกคนที่ทำงานไม่มีความหนักใจท่านผบ.ตร.พูดเลยว่าเราทำอย่างตรงไปตรงมา อีกอย่างแล้วก็อยู่บังคับใช้กฎหมาย 100% ฮะผมเรียนเลยว่าในคดีนี้เนี่ยสังคมพี่น้องตำรวจเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย200,000 กว่าคนในรับไม่ได้
อืม
ประชาชนก็คงรับไม่ได้แม้แต่เห็นว่าขณะนี้แม้แต่พี่น้องที่ร่วมอาชีพผมเนี่ยโทรมาตลอดว่า
อืม อืม
ความศักดิ์ศรีของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยขณะปฏิบัติที่แต่งเครื่องแบบเนี่ย
อืม
แล้วคุณเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยคุณมีพฤติการอย่างเงี้ยถือว่าท้าทายอำนาจรัฐ
อืม
เพราะแล้วเราต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะฮะในทุกคดีผมเรียนเลยว่า คุณดนัยฮะ
ครับ
ตำรวจภาค 9เนี่ยขวัญกำลังใจดีฮะโดยตัวท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านพร้อมที่จะดำเนินการทุกมาตรการนะครับขณะนี้นี่ท่านผบ.ตร.แล้วก็ท่านรองผบ.ตร.ระดับตร.ทุกคนโดยเฉพาะผมเนี่ยจะยืนเป็นผนังกำแพงให้ท่านกลัวไม่ต้องหวั่นไหวในคดีนี้แล้วก็ถ้ามีอะไรเนี่ยเราพร้อมที่จะส่งส่วนกลางลงเข้าไปช่วยดูแลท่านผบ.ตร.สั่งการชัดเจนว่าให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดไม่ต้องหวั่นไหวอะไรๆทั้งสิ้นครับผมครับ
อืม ครับ เมื่อสักครู่ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับท่านรองบอกว่าก็มีการสั่งการให้ตำรวจไซเบอร์ให้ตำรวจสอบสวนกลาง
คือไม่ใช่อ่ะคือเราประสานข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องฮะ
ประสานเข้าไปด้วยประสานเข้าไปด้วย
ใช่ครับประสานจากข้อมูลว่าจะร่วมทำงานบูรณาการในข้อมูลเชิงลึกที่คุณนายถามว่าข้อมูลในอดีตเราเป็นยังไงเรากำลังมีการตรวจ
คดี
อืม
สอบเชิงลึกขอเวลาทีมสืบสวนสอบสวนเราทำรวบรวมพยานฐานตรงนี้หน่อยครับ
โอเคเอาเป็นว่า
อืม
10 โมงเช้าวันนี้รายงานจะถึงโต๊ะของท่านรองนะจะได้
ถูกต้องครับคุณดนัยพอดีขออภัยครับผมประชุมซูมคดีที่สีเกาอยู่ฮะตะกี้เลยช้าไปนิดนึง
โอเคได้ อ๋อได้
ได้ค่ะ
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรอง
กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ท่านมีภารกิจต่อ
ครับยินดีครับผมครับ
ครับครับครับ
กราบขอบพระคุณนะคะพลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจรัสธำรงค่ะที่ปรึกษาพิเศษตร
เขาเรียกกันบิ๊กโอ
บิ๊กโอลงพื้นที่เอง
เสียดายจริงๆเสียดายจริงๆ
ท่านมีภารกิจไง
คือรองธนายุทธเนี่ย มีคิวต่อจากเรา
ใช่
ก็เข้าใจว่าคดีนี้นี่แหละ
เข้าใจ
เพราะว่าผู้ใหญ่ เขาสั่งเป็นคำขาด
ถือว่าชัดเจนนะพี่ดนัยคดีนี้หลายคนก็พูดมาในนี้นะว่าให้จัดการให้เร็วเลยแล้วท่านบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะขยายผลไปถึงไหนยังไงจะร่วมกับไซเบอร์ให้รอติดตามแล้วกัน
แต่ที่ happy ที่สุด
ไม่มียกเว้น
นะก็คือรองธนายุทธบอกว่า ได้สั่งการไปที่สอบสวนกลางแล้วก็ตำรวจไซเบอร์
ใช่
ให้สอดประสานกับภูธรภาค 9เพื่อไป
ค่ะ ดูซิคดีเดิม
สืบสอบประวัติอาชญากรรมของแต่ละคนในเชิงลึก
ๆค่ะ
ผมชี้เป้าเลย
หนึ่งฟรีดอมก่อนคนแรกเลยเนี่ย
หนึ่งฟรีดอม คนแรกเลย
ต้องจัดการก่อน
จากนั้นลากไปที่กอล์ฟปิติพล
ค่ะ
และโยงไปถึง คำถามก็คือแล้วจะกล้า บูรณาการเชิงลึกสืบสอบ ประวัติอาชญากรรมย้อนแล้วก็สาวแล้วก็โยงไปถึง
กริดเหรอ
ท่านสสชนนพัฒน์นาคสั้วแห่งพรรคกล้าธรรมหรือไม่
กริด
อันนี้น่าสนุก
แต่ถ้าจะทำนะพี่ดนัยมันมีข้อมูลคดีหรืออะไรต่างนะต้องโยงไปให้ครบนะทุกเครือข่ายจะขยายลากไปถึงตรงไหนต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะคนในพื้นที่พูดตรงๆเลยชื่อที่พี่นายพูดมาทั้งหมดอ่ะเขารู้ปัญหาทั้งหมดแล้วล่ะแต่รออยู่ว่าจะทำไหมเขารู้
ใช่ ใช่ เอางี้ เอางี้เอางี้ กกฤษชนนพัฒน์นาคสั้วสสพรรคกล้าธรรม เคยถูก จับ กลางสนามบินดอนเมืองข้อหาเว็บพนัน แต่เนื่องจาก จุดตั้งต้นของคดีของเว็บพนัน ศูนย์บัญชาการหรืออะไรต่อมีอะไรมันอยู่ที่ จังหวัดสงขลาดังนั้น จึงต้องไป เปิดสำนวนกันที่จังหวัดสงขลา
ใช่
ปรากฏว่ามีการเปิดเป็นสองประเด็น
แล้วเป็นไงล่ะ ค่ะ
ทั้งประเด็นเว็บพนันและประเด็นฟอกเงิน
มันมาด้วยกัน
เงินพนัน มันคู่กันแต่เขาแยกเป็นสองสำนวนเขาแยกเป็นสองสำนวนสำนวนเว็บพนันสำนวนฟอกเงิน
คู่กันใช่มาด้วยกัน แล้วผลเป็นไงล่ะ
ปรากฏว่า
แล้วผลเป็นไงล่ะ
หลุดมันทั้งสองสำนวน
เป็นไง
เว็บพนันก็หลุด ฟอกเงิน ก็หลุด
อันนี้เป็นรื้อคดีใหม่ได้มาไม่ได้แล้วใช่ไหมถือว่าจบไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ทราบสิครับผมอยากให้รื้อจริงๆ
จะรื้อได้ไหมอ่ะ
ผมอยากให้รื้อ
ต้องมีหลักฐานใหม่ใช่ไหมหรือยังไงไม่กำลังถามอยู่ว่ารื้อใหม่ได้ไหม
ผมอยากให้รื้อ ไม่รู้ผมอยากให้รื้อ ไม่รู้สิ
วัดใจตำรวจรอบนี้แหละ
อ่ะ
เรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนก็รอดูคดีนี้แล้วกัน